ใส่สร้อยพี่ดาบนะ เอาไหมลูกกุ้งกิ้งอะ <laughs> เขาใส่คอหนูใส่ตัวเลยลูก ด่างไม่ชอบเนาะเสียงดังนะลูกเนาะ เดี๋ยวลองอุ้ย เดี๋ยวลองใส่ให้พี่ดาบเนาะพี่ดาบใส่ได้หรือเปล่านะ ปู่บอกว่าใส่ได้ เป็นไงลูก วันนี้ไปหาคุณหมอมาหยอดยา ป้องกันตัวไรเรียบร้อยแล้ว คุณหมอเอ็กซเรย์ตรวจสุขภาพ ปกติดี ช่องท้องปกติดี ทีนี้ย่าเป็นห่วงเรื่องอื่นแล้วลูก ปวดฟันเจ็บฟันอะไรบ้างหรือเปล่าครับ ด่างครับลูก จะลงแล้ว <laughs> ปะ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 เดี๋ยวย่าเอาเอาขนมให้กิน เพราะว่าหนูไม่กินข้าวเลยไง ปกตินานๆให้กินทีนะขนมเลียรสชีสของเม่น ที่หนูสุขภาพดีอาจจะเป็นเพราะว่าการดูแลส่วนหนึ่งและอาหารการกินส่วนหนึ่ง ตั้งแต่เล็กจนโตกินแต่ของเม่นแคระไม่เคยกินอาหารอย่างอื่นเลย และให้กินเป็นเวลากินพอดีด้วย แต่น้องอ้วนเองใช่ไหมลูก อะไรอะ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 ไร อะไรลูกอะไร อยากจะนอนไง อยากจะไปมุดผ้าอย่างเดียวแหละเราอะอะไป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 